ทุกคนครับคลิปนี้พามาดูการเซตไฟกับเซตอุปกรณ์อีกแล้วนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าเรียกว่าเป็นจำลองแบบถ่ายจริงๆเลยครับเวลา แขกหรือว่าดาราจะมานั่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมแบบถือลวกๆนะอาจจะไม่ได้ control แสงอะไรเพราะว่า auto เป็น ISO ด้วยมาดูเรื่องของเซตไฟกันก่อนนะครับวันนี้เราใช้เซตไฟอยู่ประมาณหนึ่งนะครับประมาณ3ดวงนะครับแล้วก็มีพิเศษ1ดวงนะครับดวงหลักเนี่ยเราใช้ตัวนี้นะครับเป็น Nanlite FS 300B นะครับตัวนี้เลย FS 300B ตัวนี้ก็เป็นไฟยอดนิยมจากทาง Nanlite นะครับเป็น bicolor ด้วยแล้วก็ใช้กับตัว Parabolic ตัวนี้เป็น Rapid 90 เซนนะครับเป็นตัวใหม่ของทาง Nanlite ก็เปิดคล่องแล้วก็คล่องตัวมากๆนะครับผมจำไม่ได้เปิดเท่าไหร่มองไม่เห็นนะแต่คิดว่าน่าจะประมาณ 30-40% ทั้ง2ตัวนี้ผมควบคุมด้วยแอป Nanlink นะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันขึ้นสูงไปแล้วเวลาใช้ก็ใช้แอปในการควบคุมอีกดวงหนึ่งครับคือดวงนี้ครับดวงนี้ไว้เป็น fill light นะครับ เป็น Nanlite FC 120B นะครับเป็น120 วัตต์ใช้คู่กับตัวนี้ครับเป็น Nanlite FS 60นะครับเป็น softbox ขนาดเล็กนะครับแล้วก็เป็นเมาส์มินิของทาง Nanlite ด้วยนะครับก็ใช้มา โอเคมากๆนะครับแล้วก็ control ควบคุมง่ายแสงสว่าง120 วัตต์ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ ตัว120 วัตต์ผมเปิดไปประมาณ 35% แล้วก็เป็น 4,500 เคลวินครับก็เป็นแสง fill light อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ด้านหลังตัวนี้เป็นไฟสำหรับทำเป็น hair light นะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็น Tolifo นะครับเปิดประมาณ 30% ครับก็จะได้ hair light ตรงที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งเห็นกลมๆอยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้คือเป็นแสงเอฟเฟกที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมาผมมาติดกับตัวนี้นะครับเป็น FC 500B นะครับเป็น Nanlite เหมือนกันตัวใหญ่เลยที่เลือกตัวใหญ่นี้เพราะว่า กำลังไฟมันสูงนะครับเวลาไปตกแต่งไฟพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้กำลังไฟค่อนข้างสูงแล้วก็เปิดไปที่ 100% เลยนะครับ ตั้งเควินไปที่ 2,700 เควินนะครับจะได้ไฟเหลืองๆแบบ ด้านหลังนู้นเลย ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับผมใช้สปอตไลท์ของทางอมรันนะครับก็เป็น ม่านนะครับเป็นเรียกว่าอะไรเป็นแบบสปอตไลท์ม่านแล้วก็ใส่พวก เรียกว่า gobo ใช่ไหมก็จะเป็นรูปร่างของ ลายต่างๆมาดูส่วนของ setup กล้องกันบ้างครับวันนี้เลือกใช้เป็น Canon R6 Mark II นะครับแล้วก็ ครั้งนี้มาเป็นแบบ เล็กๆหน่อยครับติดกับเลนส์50 f 1.8 เป็นเลนส์ EF ตัวเก่าเลยนะครับนี่คือตัวนี้เลย อยากจะเป็นภาพกว้างแล้วก็ได้ f 1.8 ก็เลยเลือกมาใช้ตัวนี้นะครับ setup นี่ผมเลือกใช้ถ่ายเป็น 4K นะแล้วก็ เป็น IPB นะครับ เควิน เควินผมอยู่ที่ 4,500 นะครับ แล้วก็เป็น Picture Style แบบ auto ไปเลยนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายก็อยู่อย่างนี้นะครับ ISO จะอยู่แค่100เองเห็นไหม แล้วก็เป็น f 1.8 shutter 80 ด้วย อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ ก็เป็นภาพแคบนะครับ วันนี้ก็เป็นเลือกใช้คู่กันเลยนะครับ เป็นคู่ฮาเลย Canon R6 Mark II เช่นเดียวกัน แล้วก็ติดเป็นเลนส์ 70-200 RF f4 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว tele เล็กเบาของทาง Canon ลืมบอกไปทางนู้นก็จะเป็น Feelworld เหมือนกันนะครับ จอนี้ก็เป็นจอ Feelworld เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็น Feelworld เหมือนกัน ก็ใช้คู่กันนะครับ setup ก็เหมือนกันครับ ติดเป็น ใช้เป็นถ่ายเป็นแบบ 4K นะครับ แล้วก็ setup ค่าอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเหมือนกันเลยนะครับ ก็ติดเป็นแบบ setup แบบนี้สำหรับตัว R6 Mark II ตัวที่ 2นี่ก็เป็น setup ถ่ายสัมภาษณ์ 1 คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแขกจริงๆมานั่งละ เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างหลังจากถ่ายแล้วดูว่าช่วงไหนนะครับที่ออกอากาศได้จะเป็นประมาณนี้ครับ